ครับผม เสร็จโอ เห็ดแล้ว เห็ดแล้วแต่ว่าของครับ ไม้ก็หกแข้ง ปลาบัว
โอ้หลากเบ็ดเลย
ถามความรู้สึกคุณหน่อยเป็นยังไงบ้าง
เสียดายครับโอ้ไก่ก็เบิด
ขี่รถหาสื่อเลย
ปลาจะสิอยู่บ่อยู่หรอกหลังไว้ซื่อ
อืมอยู่ว่าปลา
ฮะ
นี่ทั้งไต่ทั้งไต่น่าจะแปดน่ะ มาทั้งหมดสามตัว ครับผม เสร็จโอ เห็ดแล้ว เห็ดแล้วแต่ว่าของครับ ไม้ก็หกแข้ง ปลาบัว
โอ้หลากเบ็ดเลย
ถามความรู้สึกคุณหน่อยเป็นยังไงบ้าง
เสียดายครับโอ้ไก่ก็เบิด
ขี่รถหาสื่อเลย
ปลาจะสิอยู่บ่อยู่หรอกหลังไว้ซื่อ
อืมอยู่ว่าปลา
ฮะ
นี่ทั้งไต่ทั้งไต่น่าจะแปดน่ะ มา